ดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวต้อยกกอกกำลังเดินทางกลับนะครับกลับบ้านกกอกกันนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องกลับด้วยกันนะ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะมีอะไรเกิดขึ้น เอ่อกลับไปด้วยกันนะครับ ผมปะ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  อันนี้เป็นภูเขานะครับที่ภูเขานะครับ ผมภูผาพางนะครับ ผม อันนี้เป็นนายายอุ่นนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะเป็นนายายอุ่น ก็ภูผาพางนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นภูเหล็กไฟนะครับ ผม ภูผาพางแล้วก็ภูเหล็กไฟ ไปด้วยกันนะครับ ผมไปช้าๆนะครับ ผมบอยไม่น้องไปช้าๆ ฝั่งข้างหน้านี่เป็นภูเหล็กไฟนะครับ อะไรกันเนี่ยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อะไรขาวๆนี่นะครับโอ้โห เย็นเยือกเลยนะครับ นี่เป็น ทะเลหมอกนะครับผมพ่อน้องครับ ทะเลหมอกโอ้ยทำไมสีขาวทำไมใกล้จังเลยพ่อน้องอยากใกล้มากเลย โอ้โห ตรงอื่นทำไมไม่เป็นทะเลหมอกนะครับ ตรงนี้ทำไมมันเป็นทะเลหมอกมันเป็นเพราะอะไรนี่ครับผมพ่อน้องนะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ทะเลหมอกด้วยนะครับมีทะเลหมอกด้วยนะครับจากช่วงนี้ไปจะเป็นทะเลหมอกนะครับผมพ่อน้องนะ เออนี่นี่นี่ทะเลหมอกสวยสดงดงามนะครับ นี่ขึ้นมายิ่งสายขึ้นมายิ่ง จืดๆจางๆนะครับผม เมื่อกี้นี้โอ้ทะเลหมอกอย่างสวยสดงดงามมากเลยนะครับผมนี่นี่แถวนี้นะครับผมนี่ทะเลหมอกทั้งนั้นเลยนะนี่พ่อแม่พี่น้องลงไปดูก่อนนะครับผม ไปดูก่อนไปดูตรงนายายซ้ายนี่ก่อน มันมีอะไรกันเกิดขึ้นกันแน่เนี่ยฮะ มีอะไรเกิดขึ้นกันแน่นะครับ ไอ้โชคนะครับ พามานะครับผม ตอนนี้ก็สายพอแรงแล้วนะครับผม เออ นี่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 โอ้จืดเร็วนะครับผมนี่นี่เป็นทะเลหมอกพี่ พี่น้องเห็นบ้างไหมนี่ครับผมนี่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  แถวบริเวณนี้เลยนะครับพอบริเวณท้องทุ่งนาเนี่ยจะเป็นทะเลหมอกนะครับอืม สวยสดใสนะครับผมดูตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่นี่นี่ บริเวณเรายืนอยู่นี่ก็เป็นทะเลหมอกนะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่มันอาจจะจืดจางลงนิดนึง โอ้โหทะเลหมอก สดสวยสดใสนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะสดสวยสดใส นี่นะครับผมเป็นคลื่นทะเลหมอกนะครับผม เอ่อตอน เอ่อเมื่อหลายปีที่แล้วนะเขาก็จะมาดักหนูแถวท้องไร่ท้องนาเวลาอ่า เวลา เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ก็จะทำการ นั่นกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะจะทำการ ดักหนูกันอะไรกันนะครับผม โอเคนะครับ เอาละครับผมพ่อแม่พี่น้องเอาละเอาละเดินทาง กลับกันอย่างเดียวนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะกลับกันอย่างเดียว เออ เอาละครับผม เห็นก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันมัวๆนะครับ สวยสดงดงามมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อลังการงานสร้างเลยพ่อแม่พี่น้องนะ อันนี้เป็น โฮมสเตย์นะครับผม รีสอร์ทของแม่ผู้ใหญ่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะของแม่ผู้ใหญ่ อืม สุดยอดสุดยอดมากเลยนะครับความเป็นธรรมชาติของบ้านกกอก สุดยอดมากๆเลยวันนี้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เย็นเยือกนะครับผมบ้านกกอกก็ถือว่าไม่ขี่รถมานี่ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวอยู่สองตัวนะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะ ใส่เสื้อกันหนาวสองตัวเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะ การก่อไฟนะครับฝีงนะครับเช้าเช้านี้พ่อแม่พี่น้องไม่ธรรมดานะ บ้านของแม่สีนะครับผม ก่อดังไฟ มันยากมากเลย บ้า โอ้ เขาอยากเดินนะครับเป็นคุณแม่ของเพื่อนบ่าวต๋อยเองนะครับผมเป็น น้าของเมฆนะครับน้าแม่เมฆ เป็นบรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ สดๆร้อนๆกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเข้าบ้านกันแล้วเข้าบ้านกันแล้ว เอาละครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม